จะรอดไหม <laughs> เราก็หยับตัวทีนะทุกคน ปลานิลแม่งก็วืบวืบเลยนะ ปลาอะไรมันจะอยู่ให้เราอะ เฮ้ยนี่ปลากัดทุกคน ไปแล้วไปแล้ว นี่ไง มึงเข้าผัก อย่าดื้อ เฮ้ยตัวนี้มีเถียงว่ะทุกคน แล้วก็ ถ้าปลามันจะกัดนะเกี่ยวข้างเกี่ยวตะแคงเกี่ยวหงายท้องยังไงมันก็กัดนะครับไปลองดู ตัวหนึ่งนี่หมุนให้รอบด้านเลยนะ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาตกปลาช่อนบุฟเฟ่กันอีกเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้พิเศษหน่อยนะมาตกทางโซนแถวบ้านแพ้วนะครับ ต้องบอกว่า โคตรไกล <laughs> โคตรไกลยังไม่พอไกลชิบหายนะ ไอตอนจองเราก็มือลั่นนะเห็นเขาเปิดปุ๊บรีบจองปั๊บนะผู้จัดส่งพิกัดมาให้เมื่อวานโอ้โหเห็นแล้วลมจะแดก <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะวันนี้ เราเดินทางไกลมาถึงขนาดนี้นะลองดูซิว่าเราจะประสบความสำเร็จออกจากบ้านแพ้วไปได้หรือเปล่านะ อุปกรณ์ที่เอามาใช้วันนี้นะทุกคนเป็นคัน Shimano Zodias นะครับเวท 86 นะเป็นคัน 2 ท่อนต่อโคนนะครับ รอกเป็น Alpha Air ตัวเก่านะครับ รอกก็นี่เลย 5.8 นะสายในรอกเป็น PE 1 นะครับไม่ได้ต่อช็อคหน้าเหมือนเดิมนะเริ่มต้นด้วยทังสเตน 3.5 กรัมนะครับเบ็ด ICHIKAWA 1O กับเหยื่อลิปลอยบูมนะครับเช้าๆเราก็ เลือกสีที่มันสว่างๆเลยนะ
ยังไม่ได้บอกโกหลัดด้วยนะรถจอดเต็มสวนโกหลัดเลย
เผื่อจะ ทำให้ มันเห็นได้ง่ายขึ้นนะทำให้ปลาเห็นได้ชัดง่ายขึ้นนะ
บอกใครละใครอยู่ก็ตะโกนบอกไปโกหลัด
แต่ที่ยืนดูอยู่เนี่ย
แล้วถ้าเกิดโกหลัดบอกว่า
ผมยังไม่เห็นมีปลาขึ้นนะแล้วก็ ตรงที่เรายืนเนี่ยคือแม่งดงปลานิลชัดๆเลยนะ <laughs> จะรอดไหมวันนี้ นะเวลาเราขยับตัวทีปลานิลเนี่ยวืบมาไปทั้งแถบนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เขาให้อาหารหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ปลานิลแม่งเยอะที่ป่าย เดี๋ยวผมจะลองตีตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเข้าบ่อมาสายกว่าคนอื่นเขานะ <laughs> 7 โมงจะครึ่งแล้วเพิ่งจะได้เริ่มตกนะครับ ตอนที่ผมนั่ง ประกอบอุปกรณ์เนี่ย ก็พยายามมองดูเพื่อนๆนะครับที่เขาตกกันอยู่ ว่าปลามันขึ้นตรงจุดไหนบ้างนะแบบว่า มีใครได้ตัวไม่ใช่ตำแหน่งที่ปลาขึ้นจิบนะ ก็ยังไม่เห็นนะเท่าที่สังเกตอยู่พักใหญ่ๆเนี่ย ประมาณสัก10 กว่านาที กับการที่ประกอบของแล้วก็เดินเข้ามาสายเลยนะ ยังไม่มีปลาขึ้น ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอเลาะตีขอบๆนี้ก่อน ที่เพื่อนๆเลือกไม่ตีกันเพราะว่าด้านบนมันมี พวกสายไฟนะครับ เขาก็จะเดินเลยไปฝั่งนู้นกันซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะตรงนี้ ไม่มีคนเลือกเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ ที่ทุกคนมองข้ามนะ วันนี้เขาเปิดให้ตก2บ่อบ่อลูกนี้นะครับ เว้นบ่อลูกกลางแล้วก็ ไปอีกบ่อหนึ่ง ขนาดน่าจะเท่ากัน นะมี เพื่อนอยู่ที่บ่อลูกสุดท้ายแล้วเดี๋ยว ถ้าบ่อนี้ไม่เงียบเดี๋ยวค่อยโทรไปถาม ถ้าดีเราก็ ค่อยย้ายตามเข้าไปนะครับ ลุย วันนี้ อาจจะมีเวลาไม่เยอะนะเพราะว่า มาค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นรีบ รีบตกรีบเลิก จะรอดไหม <laughs> เราก็หยับตัวทีนะทุกคน ปลานิลแม่งก็วืบวืบเลยนะ ปลาอะไรมันจะอยู่ให้เราอะ นะฝั่งตรงข้ามได้ตัวแล้ว ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะ วันนี้ เกมจะต้อง ไล่เหยื่อให้เล็กลงอีกแล้วหรือเปล่านะ หรือว่าเราจะต้อง เดินหนีออกจากกลุ่มปลานิลไปก่อนนะครับ ขอลองตื้อตรงนี้สัก10 นาที นะ ไม่มีตัวก็แยกย้าย ไม่มีอะไรมากนะครับ ดีอยู่ต่อ ไม่ดีก็ตัวใครตัวมัน <laughs> พยายามมองหาตำแหน่งที่ปลามันขึ้นนะทุกคนตีไปก็ มองหาไปเรื่อยๆนะ ว่า มีปลาขึ้นอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะ เราก็ ชอบเลาะริมซะด้วยสิ ทีนี้ว้าวุ่นนะ <laughs> พอปลาริมไม่กัดก็ว้าวุ่นกันเลยนะทีนี้ ไอ้ห่า ฝั่งตรงข้ามขึ้นอีกแล้ว ไล่ไปเรื่อยนะทุกคนนะตี หาขอบไปเรื่อยก่อน เท่าที่ ยืนดูเนี่ย ปลาก็ยังขึ้นไม่ ดุเดือดเท่าไหร่นะยังพอมีเวลา สายนี้สายหน่อยไม่เป็นไรครับ <laughs> คือข้ออ้างของคน ที่มาสายนะครับ โอ้โหดูประดิษฐ์มันใส่เหยื่อผมโอ้โห นี่ไม่ไหวจะมั้ง มันไล่ขบหางเหยื่อผมเนี่ย ปึ๊กปักปึ๊กปัก เยอะเกิน เฮ้ยนี่ปลากัดทุกคน ไปแล้วไปแล้ว นี่ไง อิชา นี่นะครับตัวแรกกัดเจ้าลิปลอยบูมสีเขียวนะครับ กับเบ็ด ICHIKAWA 1O นะครับไซส์ปลาเกลือ ลูกค้าชอบนะไซส์นี้ไป ลุย รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะปลาจะ ขึ้นดีนะทุกคน เท่าที่ดูนะนาคนนั้นนี่2ตัวแล้วนาที่ยืนอยู่ข้างๆ ที่เข้ามาด้วยกันเนี่ย ก็น่าจะ 2-3 ตัวแล้ว นะ ฝั่งนี้ยังดูเงียบๆเหงาๆนะ <laughs> เอ้ยนี่ไงปลากัดเดี๋ยวทุกคน ไปแล้วไปแล้ว นี่ไงเรา นี่นะทุกคน โครงการปลาเกลือของเราเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> นี่กัดอีกแล้วทุกคน เฮ้ยนี่มันดงปลาช่อนนี่หว่า เอาเรื่องเลยเฮ้ย ระหว่างผักบุ้งเนี่ย ที่เห็นมีตัวขึ้นอยู่
โดนยัง
โดนแล้วครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะไซส์เล็ก
แต่บ่อนู้นอะโดนยังใหญ่
เหรอ
บ่อนู้นตัวใหญ่แล้วโลฟา7-8 ขีดแล้วเลย
อ๋อ
มันก็มีเล็กมีใหญ่แต่เมื่อกี้ตรงนี้พี่ปุ๊กก็ได้ใหญ่
อ๋อครับ
แต่บ่อนู้นอายุบ่อจะมากกว่าเดือนกว่าเอง
อ๋อ
หาดู
ครับครับ
คนแค่นี้เองหลวมๆ
<laughs> เออ ผู้จัดก็ว่า บ่อลูก ข้างในเนี่ยอายุบ่อจะนานกว่า นานกว่าปลาก็โตกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ น่าเดินทางไหมทุกคน ชั่งน้ำหนักกันสิ <laughs> แต่ตรงนี้มันกัดอยู่ไง ยังไม่อยากขยับ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะ เมื่อกี้กะไว้ว่าสัก10 นาทีแต่ปลากิน3ตัวติดลังเลเลย <laughs> มันกิน3ไม้ซ้อนๆเลยนะเอาปลาเก็บเดินมาตีเอาปลาเก็บเดินมาตี เอาเรื่องไว้ โชคดีด้วยที่ ปลานิลเนี่ย มันไม่ไล่งับ เหยื่อยางเรานะ แต่ถ้าเป็นพวกกระดี่พวกอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะโดนนะเพราะว่าปลานิลมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สไตล์การตีของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะ อย่างน้าต้นเนี่ยเขาชอบนะหมายที่ปลานิลเยอะๆอย่างเงี้ย ฝูงปลานิลเคลื่อนไปไหนนี่เขาจะเดินไล่ตีตามเลยนะ ก็บอกว่า ปลาช่อนเนี่ย มันอยู่ กับฝูงปลานิล นั่นคือทฤษฎีเขานะ แต่ทฤษฎีผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบ ปลานิลที่มันลอยเนี่ยจุ๊บจับจุ๊บจับอย่างเงี้ย เพราะว่า เวลาที่มันขยับตัว เสียงมันดัง ผมว่ามันจะพาปลาอื่นแตกตื่นไปด้วย ชอบไม่เหมือนกัน แต่พอเดี๋ยวสายๆเนี่ยไอ้พวกปลานิลที่มันลอยเนี่ยมันก็จะลงแหละ เช้าๆทำใจหน่อย ถ้าไปตีได้แถวไอ้ตะกร้าที่เขา ไว้ให้อาหารปลาอะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีพวกปลานิลเนี่ยเยอะ หัวบ่อหัวอะไรพวกเนี้ยนะ ปลานิลพวกนี้มันจะไปรอกินอาหาร ดีกว่าสวายหน่อย ถ้าเป็นบ่อที่เลี้ยงปลาสวายเนี่ยโอ้โหเช้าๆนี่ปวดหัวเลยนะ โอ้สวายนี่มันไม่กลัวคนนะมันเดินตามคนเลยนะเราเดินไปตีตรงไหนแม่งก็ตามไปเป็นฝูงอะ <laughs> เดินตามเป็นหมาเลย <laughs> อย่าลาก สาแบบเดินย้ายเงียบๆเลยนะแม่งยังเดินตามกูไปอีกแสบจริงๆก็เดี๋ยวลอง ตื้อแถวนี้อีกสักพักหนึ่งนะดูท่าทีก่อน ยังมีปลาเล็กปลาน้อยกัดก็สู้ต่อ นี่ฝั่งนี้มันมีอะไรดีนะทุกคน <laughs> ตอนแรกเราอยู่บ่อนู้นเลยนะไกลๆนะตรงที่รถจอดนู่นนะ ตอนนี้ เดินขยับย้ายมาอีกลูกนึงนะครับตอนแรกผมไปนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งนี้เขาวัดกันสะบัดหันแหลกเลยนะ <laughs> มันมีอะไรดีวะ อยู่หมายตรงข้ามกันกับไม่กินนะครับ แถวนี้หัวบ่อเนี่ย ยืนเรียงกันเป็น แถวหน้ากระดานเลยนะ ปลาสลับกันกัดเลยอะ ขึ้นกัน ไม่หยุดหย่อนนะ <laughs> แต่ผมไม่มีทางที่ไปเบียดลงเขาได้นะก็เลยหนีออกมาในจุดที่มัน อยู่กลางๆบ่อหน่อย เดี๋ยวเผื่อจะดีหัวลมด้วย เสียอย่างเดียวก็คือมัน ย้อนแดดนะครับย้อนแสงเอานี่นะ นางข้างได้ตัวแล้ว น่าจะเดินมาถูกทางแล้วเรา <laughs> ถูกป่าวะหรือเดินมาเหนื่อยฟรี หลังจากบ่อเดิมอะที่เราได้ไป3ตัวนะแล้วก็ เงียบหายไปเลยนะ แม่ง ผมอุตส่าห์ตื้ออยู่อีก ร่วมชั่วโมงนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนี่หามากัดให้เราดีใจแล้วก็หายไปนะทุกคน ลองดู หมายนี้จะ work ไหม เหมือนปลากัดนะทุกคน ไม่ใช่ว่าใช่ใช่สายวิ่งออกทางซ้ายนี่ขึงให้ตึง ขึงให้ตึง ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ่อลูกแรกที่เราได้ตัวไปนะครับผมก็เดาว่าปลาเนี่ยมันน่าจะ ซุกๆอยู่แถวผักบุ้งเนี่ยนะปลาไซส์เล็กๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นสีทึบๆนะตัวนี้เป็นลิปลอยแฟชเชอร์นะครับ ยังใช้เบน 1O อยู่นะทางสเตน 3.5 กรัมเหมือนเดิมเดี๋ยวก็จะลองเคาะแถวแนวชายผักบุ้งดูนะครับดูซิว่ามันจะมีตัวไหมนะ แถวๆนี้เพื่อนๆน่าจะยังไม่เข้ามาตีนะดูจากขอบตลิ่งที่มันยังรกนี่นะ <laughs> ยังไม่เตียนไม่เรียบไม่เตียนเนี่ยนะ ลุย วิ่งเข้าผัก อย่าดื้อ เฮ้ยตัวนี้มีเถียงมาทุกคนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ขาด ไอ้สอง ไปไหน เชีย เหมือนจะกัดอีกแล้วนะทุกคน อยู่สิอย่างเงี้ยอยู่สิ เจอมุมแล้วกูเจอมุมแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นโทฟี่ของเรานะทุกคนตัวนี้กัดค่อนข้างไกลนะนึกว่าจะวัดไม่อยู่ซะแล้ว ก่อให้ตึงหาตัวให้เจอนะแล้วก็สับเข้าให้นะ ถ้าเหยื่อเกี่ยวแบบปกตินะทุกคน คีบเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่ข้างบนแบบนี้ใช่ไหม พอดีคางมันฉีกไปหมดแล้วคางที่อยู่ข้างล่างเนี้ยผมก็ใช้การกลับมาเกี่ยวแบบนี้ จนคางที่อยู่ข้างบนเนี่ยฉีกอีกเหมือนกันทีนี้ก็เลยมาเกี่ยวด้านข้างเลยนะทุกคน นะ ถ้าปลามันจะกัดนะเกี่ยวข้างเกี่ยวตะแคงเกี่ยวหงายท้องยังไงมันก็กัดนะครับไปลองดู ตัวหนึ่งนี่หมุนให้รอบด้านเลยนะ ใช้ได้เหลือๆ บางทีมันฉีกแค่ล้านเดียวนะอย่าเพิ่งไปทิ้ง ใช้ได้ต่อ ลุย ไม่ไปไหนแล้วกู <laughs> หมายนี้นะทุกคนแม่งกลายเป็นกัดดีชิบหายเลย ปลามันก็ไม่ได้กัดอยู่ชิดผักมากนะดูจากที่มันกระโดดตึงตังตึงตังนะ ปลาไม่กัดกระโดดแทบทุกตัวเลย ดูเป็นห่าอะไรของมัน เป็นนักยิมนาสติกป่ะวะ <laughs> ถึงตัวมันจะเล็กนะครับเราก็ ไปตามเกมแล้วกันนะในเมื่อเราไปกอบ่อใหญ่บ่อที่มีปลาใหญ่อะ ก็ไม่ได้กัดดีไปกว่ากันเลยนะสังเกตมองรอบข้างปลาที่ขึ้นมาก็ใหญ่กว่ากันแค่นิดหน่อยนะอาจจะมีไซส์โลขึ้นมาให้เห็นบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ก็เป็น ส่วนน้อยอ่ะไปนั่ง เงียบเหงานะปลากัดผมอยู่ประมาณสัก3 ที ไม่ได้สักตัว <laughs> เสียอารมณ์นะครับเดินหนีมาตกปลาเล็กดีกว่านะแล้วก็บ่อเนี้ย เพื่อนๆเดินลุมไปตีบ่อนู้นกันหมดนะตรงนี้ก็ตัวห่านน้อย ตัวห่านน้อยก็มีโอกาสมากกว่า มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ผมว่าตีป่าอยู่หน้าผักบุ้งนี่แหละจะโตอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาค่อนข้างไกล นะ คลิปนี้ก็ ดูกัน แก้เหงาไว้ก่อนนะ <laughs> มันอาจจะไม่ได้สนุกอะไรมากมายนะครับเพราะว่าปลามันค่อนข้างจะเล็กใช่ไหม ก็ดู เพลินๆกันไปแล้วกันนะทุกคน ปรับไปตามเกม เกมปลาเล็กเราก็ตก ลดขนาดเหยื่อลดขนาดเบ็ด ปรับ ให้มันเล็กไปตามสถานการณ์นะ ได้ผลดี มี วัดหลุดไปแค่ตัวเดียวเองนะหลุมเนี้ยกัด4 ทีได้มา3 ตัวนะครับ เซ็งที่ไหน ตัวที่หลุดนี่มันโดดนี่เห็นมีไซส์นะ มีไซส์นี่ก็คือประมาณสัก3 ขีดนะ <laughs> มีไซส์ไม่ใช่ไซส์โลหรือว่าอะไรพวกนี้นะ3 ขีดนี่ก็ถือว่ามีไซส์แล้วแต่ว่าบ่อนี้นะ ปลามันค่อนข้างจะเล็กนะครับ เดี๋ยวถ้า ได้เพิ่มเดี๋ยวดูจำนวนก่อนนะเล็กแต่จำนวนเยอะก็พอโอเค นะเล็กแต่ไม่มีจำนวนด้วยไม่ไหวนะ <laughs> เหนื่อยนะ ท้อนะ ลุยไป อย่าไปหยอทุกคน อย่าเพิ่งไปเซ็งนะครับอย่าไปเสียอารมณ์ไปเจอปลาเล็กปลาน้อยอะไรพวกนี้ เราอย่าเพิ่งไปหัวร้อน ตกไปเรื่อย ตกไปตามเกมนะ เกมมันไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นเกมปลาเล็กเราก็ตกปลาเล็ก มันมีปลาใหญ่ก็ลองไปหาปลาใหญ่ดูก่อน ปลาใหญ่ไม่กัดก็กลับมา สูงสุดคืนสู่สามัญนะทุกคน เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปซีเรียส ดีกว่าไม่มีปลากัดใช่ไหม เล็กก็ยังดี เดี๋ยวถ้าตรงนี้เงียบผมก็จะไป นั่งไอ้ตรงที่ผมวางของอ่ะมันจะมีเว้า ไอ้ตัวที่มันขาดอ่ะนั่นแหละเว้านั่นอ่ะผมว่า เหมาะที่จะ เดินเหยื่อ มาช้าๆช้าๆนะมีโอกาสเจอตัว ครับปลายผักมันยื่นหมดใช่ไหมมีเว้าเดียวอ่ะ ที่เข้ามาใกล้ตลิ่งมากที่สุดเนี่ยนะไอ้จุดอย่างนั้นน่าลงทุน น่าเสี่ยงตี น่าเสี่ยงตื้อเสี่ยงตีนะครับ เป็นไปได้ เดี๋ยวลองเช็คตรงนี้ก่อนให้มันชัวร์นะว่า เงียบไปแล้วไม่มีตัวแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน จริงๆปลามันก็ยังเห็นมีขึ้นจิบอยู่เรื่อยๆนะทุกคน แต่มันกัดค่อนข้างยากเท่านั้นเองนะ จริงๆแล้วปลาเบอร์เนี้ย อะไรผ่านหน้ามันต้องซัดหมดนะครับ วัดยากด้วยนะปลาไซส์เล็กเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะวัดกันง่ายๆนะ มันชอบคาบวิ่งคาบวิ่งอ่ะ ไม่ค่อยได้เรื่องหรอก ไอตัวใหญ่ดูดปุ๊บมันเข้าไปในคอนะ แบบเต็มคำไปแล้ว ไอตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โห ลีลาเยอะด้วยนะ กัดแล้วคอยจะโดดคอยจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ในกัดปึ้งไงส่วนมากจะค่อยๆขายค่อยๆไปปึ๊บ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  ตัวเล็กนี่ปึ้งวิ่งจู๊ดเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง เอาให้หมดคอก ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วทุกคนตั้งใจว่าจะกลับตั้งแต่เที่ยงนะครับผัดเวลามาเรื่อยอีก10นาทีอีก10นาที10นาทีไม่มีอยู่จริงนะเลื่อนมาเรื่อยนะล่อไปเป็นชั่วโมงนะครับ ช่วงเช้าเราเปิดเกมด้วยเหยื่อของลิปลอยนะทุกคนแต่เป็นเจ้าลิปลอยบูมสีเขียวนะที่เราใช้อยู่เมื่อเช้าสำหรับบ่อแรกมันเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ พอย้ายบ่อมีเพื่อนๆบอกว่าบ่อลูกหลังเนี่ยลูกที่2นะปลามันค่อนข้างใหญ่ผมก็เลย ลองเปลี่ยน action ดูนะเอา flasher ลงไปตก ก็มีปลากัดอยู่ 2-3 ทีนะวัดวืดไปทีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ตัวนะในบ่อที่2นะผมว่าปลามันกัดค่อนข้างช้านะแล้วก็ไซส์อ่ะไม่ได้ใหญ่ต่างกันมากเท่าไหร่นะไอตัวใหญ่ก็กัดยากไอตัวเล็กไม่กัดเลย ผมเลยตัดสินใจกลับมาที่บ่อลูกแรกนะครับที่เราตกอยู่เมื่อเช้าใช้เจ้าตัวนี้แหละแฟลชเชอร์ตัวนี้นะ กับเบ็ด1 โอ ผมรู้สึกว่าปลามันกัดไม่โดนเบ็ดนะครับเราตกหน้าอุปสรรคอะข้างหน้ามันเป็นผักบุ้งอะพอปลากัดมันจะวิ่งเข้าใต้ผักบุ้งอย่างเดียวนะคือเราต้องวัดให้ไวนะแล้วเบ็ดมันใหญ่ มันต้องส่งนานไม่ได้ประมาณนี้นะผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าปลายาง6 เซนนะครับตัวเนี้ยมันขนาด 2.3 นิ้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะเล็กกว่าไอ้ 2.5 นิดนึงต่างกันแค่นิดเดียวเองอาจจะดูผอมบางแล้วก็สั้นกว่ากันแค่นิดเดียวนะครับประกบคู่กับ ICHIKAWA เบอร์ 1ปลาเล็กเราก็ไล่อุปกรณ์ให้เล็กลงนะเหยื่อให้เล็กลงนะครับมันก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ปลากัดหลุดน้อยมากนะส่วนมากจะอยู่อ่ะประมาณนี้ดีกว่านะใช้เบ็ดเบอร์ 1นะกับปลายางตัวเล็กฤดูนี้ต้องมีติดไว้นะเพราะว่ามันเป็นฤดูแห่งปลาเกลือนะทุกคน <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับไกลนะครับวันนี้สำหรับทริปแถวบ้านแพ้วครั้งแรก ดูแล้วกูไม่มาอีกแล้วไกลยิบหาย <laughs> ต้องขับรถอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงบ้านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจนกว่าจะพบกันใหม่แล้วกัน สวัสดีครับผม